สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนพบกับครูดาวนะ เราจะมาต่อกันหลังจากที่เราเรียนเรื่องค่าประจำหลักนะแล้วก็เลขโดดนะแล้วก็ค่าประจำหลักหลักหน่วยหลักสิบการเขียนในรูปการกระจายไปแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะนักเรียนการเปรียบเทียบจำนวนคืออะไรถ้ามันมีจำนวนให้เรา2จำนวน เราสามารถจะเปรียบเทียบกันได้ว่าอันไหนมากกว่าน้อยกว่าอย่างเงี้ยนะเราเรียกว่าการเปรียบเทียบทีนี้เราเริ่มเรียนกันเลยนะคะเปรียบเทียบจำนวนนะ 10.7 นะเดี๋ยวถ้านักเรียนไปทำก็จะเป็น ตั้งแต่หน้า 57 เป็นต้นไปนะเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนเรามาเรียนรู้กันก่อนนะ เขาบอกว่าจำนวน1หลักนะให้พิจารณาเลขโดดในหลักหน่วย จำนวน1หลักหมายความว่าถ้ามันมีตัวเดียว เช่น8ใช่ไหมกับเลข6เนี่ยเลข8กับเลข6แสดงว่ามีเลขตัวเดียวเลข8กับเลข6เรามาเปรียบเทียบกันซิ8เนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่า6นักเรียน เรียนมาแล้ว8กับ6อันไหนมากกว่ากัน ง่ายๆเลยใช่ไหม8ต้องมากกว่า6อันนี้เราเรียกว่าเปรียบเทียบหลักเดียวคือเปรียบเทียบที่หลักหน่วยนะ8มากกว่า6แต่ทีนี้ถ้าเราเรียนกันมาเนี่ยมันไม่ได้มีเลขหลักเดียวแล้วใช่ไหมนักเรียนมันมีเลขกี่หลัก มันมีเลข2หลักแล้วใช่ไหมอันนี้8มากกว่า6บางทีครูลืมบอก8มากกว่า6เขียนด้วย ประโยคสัญลักษณ์เขียนด้วยเครื่องหมายนักเรียนสังเกตไหม8มากกว่าปากอ้างับไปที่เลขมาก8มากกว่า6แต่ทีนี้ ถ้ามันเกิดมีเลข2ตัวล่ะนะเลขตัวเดียวผ่านไปแล้วเราเรียนไปแล้วรู้แล้วว่าอะไรมากกว่าอะไรนะแต่ถ้ามีเลข2จำนวนนะเราต้องดูที่หลัก10ก่อนใช่ไหมคะ หลัก10ทีนี้นักเรียนมาดู นะมาดูตรงสีชมพูชมพูในกรอบนี้นะหลัก10กับหลักหน่วยนะแล้วก็บอกว่าเปรียบเทียบ58กับ5658 5อยู่ในหลัก10ใช่ไหมคะเราเรียนไปแล้วนะ8อยู่ในหลักหน่วยนะ ต่อไป56ล่ะ5ก็อยู่ในหลัก10 6อยู่ในหลักหน่วย ทีนี้ถ้าเราเห็นอย่างนี้ปรากฏว่าหลัก10เป็นไงเขาบอกให้ดูที่หลัก10ก่อน ถ้ามีเลข2หลักเราดูหลักหน้าก่อนทีนี้หลัก10หลัก10คือ50กับ50เราก็ต้องไปดูที่หลักหน่วยนั่นเองใช่ไหม50เท่ากับ50เราก็ต้องไปดูที่หลักหน่วย นะเลขโดดในหลัก10ทีนี้ถ้าหลัก10มันเท่ากันเราถึงจะไปดูที่หลักอะไรคะหลักหน่วยหลักหน่วยคือ8หน่วยกับ6หน่วยตรงนี้นั่นเองเพราะฉะนั้น คำตอบที่ได้ก็คือเป็นไงคะ58มากกว่า56หรือ อะไรหรือ56น้อยกว่า58นั่นเองค่ะ สำหรับหน้านี้นะมันเป็นตัวอย่างนักเรียนดูวิธีการเปรียบเทียบนะมีรูปนะตู้หนังสือใช่ไหมคะทีนี้เดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันเขาบอกว่าอะไรมั่ง มีหนังสือสารคดี12เล่มนะหนังสือสารคดีก็คือหนังสือให้ความรู้เป็นประวัติเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเรียกหนังสือสารคดี มีทั้งหมด12เล่ม เขาบอกอีกว่า มีหนังสือนิทาน38เล่ม นะ มีตู้หนังสือนิทานนิทานก็มี38เล่มต่อมา มีหนังสือการ์ตูน38เล่มเท่ากับหนังสือนิทาน เขาบอกว่ามีหนังสือ อะไรนะคะสารคดีหนังสือนิทานหนังสือการ์ตูนนะเท่านี้ และทีนี้คำถามก็คือเส้นเหลืองๆเนี่ยที่ครูขีดไว้ก็คือมีหนังสือสารคดี มากกว่าหรือน้อยกว่าหนังสือการ์ตูน นักเรียน ทีนี้นักเรียนก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าหนังสือสารคดีมีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ12เล่มใช่ไหมคะนะ12เล่ม หนังสือการ์ตูนมีเท่าไหร่คะ38เล่มใช่ไหมทีนี้มาดู12 12 1อยู่ในหลัก10 2อยู่ในหลักหน่วยนะต่อไป38ล่ะ3อยู่ในหลัก10 8อยู่ในหลักหน่วยเมื่อกี้ครูบอกว่าถ้ามีเลข2หลักเราต้องไปดูหลักไหนก่อนเวลาเราจะเปรียบเทียบ ฮะเราต้องไปปรับเปรียบเทียบ ที่ไหนคะหลัก10ใช่ไหม 1 10กับ30 1 10มันทำไมกว่าคะน้อยกว่า30เพราะฉะนั้น เลขโดดในหลัก10ที่มันไม่เท่ากันเนี่ยเราสามารถเปรียบเทียบได้เลยเนาะเราก็ไม่ต้องไปดูหลักหน่วยแล้วเราดูที่หลัก10พอ ถ้า10มันก็ต้องน้อยกว่า30ใช่ไหมทีนี้เราจะเขียนได้ว่า12เป็นไงคะน้อยกว่า38นั่นเองนะเครื่องหมายน้อยกว่านักเรียนจำได้ไหมน้อยกว่าก็คือ แหลมแหลมทิ่มไปที่เลขน้อยปากอ้างับไปที่เลข มากหรือเราจะเขียนอีกอย่างว่า38มากกว่า12ก็ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ดังนั้นทำไมนะดังนั้นอะไร หนังสืออะไรหนังสือสารคดีเป็นยังไงกว่า น้อยกว่าหนังสือการ์ตูนนั่นเองนะเพราะฉะนั้นวิธีการเปรียบเทียบนะนักเรียนถ้าหลัก10มันไม่เท่ากันนักเรียนก็สามารถดูได้เลยดูที่หลัก10เลย จบเลยที่หลัก10อะไรมันมากกว่าน้อยกว่ากันดูที่หลัก10ได้เลยไม่ต้องไปดูที่หลักหน่วยแล้วนะ พอเข้าใจไหมเอ่ย ทีนี้เรามาดูวิธีการเปรียบเทียบแบบมีตัวเลขเลยนะมีเลขให้นักเรียนเปรียบเทียบกันระหว่าง74กับ84นักเรียนสังเกตเลขสิ74กับ84เป็นยังไง หลัก10ใช่ไหม74เพราะฉะนั้น7ในหลัก10มีค่าเป็น70นั่นเองนะ7อยู่ในหลัก10นะครูทำแท่งหลัก10หลักหน่วยให้ใส่เลข7ให้ตรงกับหลัก10 4อยู่ในหลักหน่วยเห็นไหมคะนะวิธีการเขียนเลขเดี๋ยวมันจะเป็น ต่อไปนะนักเรียนจะต้องเรียนเรื่องบวกเรื่องลบเลข2หลักวิธีการตั้งหลักก็จะเป็นแบบนี้นะ70เห็นไหมเราไม่ได้ใส่0แต่เราเขียนหลัก10ไว้ข้างบนก็คือ70นั่นเอง4หน่วยเขียนอย่างนี้นะคะต่อไป84 8นะดูที่เลข8 8อยู่ในหลัก10ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น8อยู่ในหลัก10ก็มีค่าเป็น80นั่นเองเวลาเรามาใส่ให้ตรงตามหลักก็คือ8อยู่ในหลัก10 4อยู่ในหลักหน่วยนักเรียนสังเกตสิเป็นไง หลักหน่วยเท่ากันนะแต่ว่าเราบอกว่าเราดูที่หลักไหนก่อนเราดูที่หลัก10ก่อน หลัก10คือ70 70ทำไมคะน้อยกว่าหรือมากกว่า80 70น้อยกว่า80เพราะฉะนั้นนะ70น้อยกว่า80เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเปรียบเทียบกันได้เลยว่า74น้อยกว่า84นั่นเองดูเครื่องหมายนะนักเรียน นะเครื่องหมายน้อยกว่าเลขน้อยอยู่ข้างหน้าเครื่องหมายน้อยกว่าจะทำไมแหลมแหลมนั่นเอง หรือ ถ้าจะเขียนเอา 84 ขึ้นมาเป็นตัวหน้า เราก็เขียนว่า 84 มากกว่า 74 ก็ได้ใช่ไหมคะ ถ้าตัวมากอยู่ข้างหน้า เราก็เอาเครื่องหมายมากกว่าไว้ข้างหน้านะงับเลขมากนะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ดังนี้ 74 น้อยกว่า 84 หรือ 84 มากกว่า 74 นั่น สำหรับหน้านี้นะคะ เปรียบเทียบ 100 กับ 88 วิธีการเปรียบเทียบ 100 กับ 88 เป็นไง 100 นักเรียนมาดู 100 100 มีกี่หลักเอ่ย ดูว่ามีกี่หลักก็คือมันมีกี่ตัวนั่นเอง มี 3 หลักก็คือ 1 เป็นไงคะ 1 อยู่ในหลักร้อย 0 อยู่ในหลัก 10 แล้วก็ 0 อยู่ในหลักหน่วยนั่นเอง เพราะฉะนั้น 100 มีทั้งหมด 3 หลักคือ หลักหน่วย หลัก 10 หลักร้อย เราเรียงจากข้างหลังนะคะ หน่วย 10 ร้อย ใช่ไหมต่อไป 88 ล่ะ 88 มี 2 หลักก็คือ 8 อยู่ในหลัก 10 และ 8 อยู่ในหลักหน่วยนั่นเอง ทีนี้เรามาดูกัน 88 เป็นจำนวน 2 หลัก ใช่ไหมคะ 2 หลักนั่นเอง ไม่มีในหลักร้อย ก็คือไม่มีเลยในหลักร้อย ต่อไป 100 มีกี่หลักคะ 3 หลักอย่างที่ครูบอก เพราะฉะนั้น 1 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น 100 ทีนี้ถ้ามันเปรียบเทียบอย่างเงี้ย สามารถดูได้เลยนักเรียน 3 หลักต้องมากกว่า 2 หลักนั่นเอง ให้เรานึกถึงเงินไว้ใช่ไหม100 บาท มันต้องมากกว่าเท่าไหร่คะ 88 บาทอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามันเปรียบเทียบระหว่างเลข 3 หลักกับเลข 2 หลัก 3 หลักต้องมากกว่านะ ถ้าเปรียบเทียบเลข 2 หลักกับเลข 1 หลัก เช่น 20 กับเลข 2 20 ก็ต้องมากกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น 2 หลักก็ต้องมากกว่า 1 หลักนั่นเองนะ อันนี้ 3 หลักก็ต้องมากกว่า 2 หลักนั่นเอง เพราะฉะนั้น 100 มากกว่า 88 หรือเราเรียก ทีนี้วิธีการเปรียบเทียบจำนวนนะ นักเรียนมาดู มันมีเครื่องหมายให้นักเรียนเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงในช่องว่างที่กำหนดให้ที่ครูกำหนดให้ทีนี้มาดูข้อ1นะข้อ1ก็คือ72กับ65วิธีการดูนักเรียนดูยังไงคะเมื่อกี้เราเรียนกันไปแล้วให้ดูที่หลักไหนคะหลัก10นั่นเองตัวหน้าคือ7ใช่ไหม7อยู่ในหลัก10เพราะฉะนั้นมีค่าเป็น70ต่อไปตัวหลังคือ65 6อยู่ในหลัก10เพราะฉะนั้น70กับ60อะไรมากกว่ากัน เก่งมาก70มากกว่า60เพราะฉะนั้นเราก็ดูที่หลัก10เลยเพราะถ้าหลัก10มากกว่ามันก็ต้องมากกว่าหลักหน่วยไม่ต้องไปดูแล้วเพราะฉะนั้น72มากกว่า65นั่นเอง ข้อต่อไป41กับ46นักเรียนดูหลัก10หลัก10คือ4ใช่ไหมคะ40หลัก10คือ40 2ตัวเป็นไง เหมือนกันเพราะ40เหมือนกันแสดงว่าหลัก10เท่ากันเราต้องไปดูที่หลักหน่วยต่อหลักหน่วยคือ1นั่นเอง41หลักหน่วยคือเลข1 46หลักหน่วยคือเลข6เพราะฉะนั้นเป็นไงคะ1มันเป็นไงกว่า6 1มันน้อยกว่า6นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้41น้อยกว่า46นั่นเองนะเพราะฉะนั้นพอหลัก10เท่ากันเราก็ขยับไปดูที่หลักหน่วยนะเพราะฉะนั้นต่อไป ข้อนี้55 5อยู่ในหลัก10มีค่าเป็น50ต่อไป77 7อยู่ในหลัก10เพราะเราบอกว่าให้ดูที่หลัก10ก่อนเพราะฉะนั้น50กับ70ใช่ไหม50กับ70 50เป็นไงกว่าคะ50มัน น้อยกว่านั่นเองนะนักเรียนดูเครื่องหมายด้วยนะลูก น้อยกว่าเป็นไง ปากแหลมทิ่มไปที่เลขน้อยก็คือ55น้อยกว่า77นั่นเอง ต่อไป โอ้ข้อนี้ง่ายเลยเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่า เลข3หลักกับเลข2หลักเลขอะไรมันต้องมากกว่าคะ เลข3หลักมันต้องมากกว่าเพราะฉะนั้นข้อนี้100กับ10 100ก็ต้องเป็นไงกว่า มากกว่านั่นเองเพราะฉะนั้น100มากกว่า10นั่นเองปากอ้างับไปที่เลขมากนั่นเอง ต่อไปหลังจากเราเรียนเรื่องการเปรียบเทียบแล้ว 10.8 อันนี้เราจะเป็นเรื่อง การเรียงลำดับนะการเรียงลำดับก็จะเริ่มตั้งแต่หน้า60ไปนะเดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้แต่ไม่เหมือนในหนังสือนะนักเรียนครูทำตัวอย่างให้ดูแต่คล้ายๆกันอ่ะทีนี้วิธีการเรียงลำดับนักเรียนดูนี่จากรูปภาพเนี่ยเขาบอกว่า โดมใช้ตัวต่อ12ชิ้นเด็กผู้ชายเสื้อเขียวคนนี้เขาชื่อโดมเขาใช้ตัวต่อนะตัวต่อไป12ชิ้น ต่อไป แดนใช้ตัวต่อไป35ชิ้นแดนคนนี้เขาต่อเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้35ชิ้น ต่อไปคนที่3เด็กผู้หญิง ฟ้าใช้ตัวต่อไป28ชิ้นใช่ไหมคะนะเอาใหม่นะโดมใช้ตัวต่อไป12ชิ้นต่อไปแดนใช้ตัวต่อไป35ชิ้น แล้วก็ฟ้าใช้ไป28ชิ้น ทีนี้เราจะมาทำการเรียงลำดับนะการเรียงลำดับเขาบอกว่า ให้เรียงลำดับจำนวนตัวต่อที่ใช้จากน้อยไปมาก เขาบอกให้เราทำไมนะเรียงลำดับมีเลขอยู่3ชุดใช่ไหม ชุดที่1คือ โดมมี12แล้วก็ใครนะเมื่อกี้ครูจำไม่ได้เป็น35แล้วคนสุดท้ายฟ้ามี28ทีนี้ วิธีการดู เราก็ไปดูที่หลัก10ก่อนหลัก10นะเรียงจากน้อยไปมากเราจะมาดูหลัก10 1อยู่ในหลัก10เพราะฉะนั้นมีค่าเป็น10นั่นเอง35 3อยู่ในหลัก10มีค่าเป็น30ต่อไป28ก็คือ2อยู่ในหลัก10มีค่าเป็น20อันนี้เราเรียกว่าเลขโดดประจำหลักนะ20ทีนี้ วิธีการดูเห็นไหมคะถ้าสมมุติว่าหลัก10มันทำไมกัน ไม่เท่ากันเลย เราก็ดูที่หลัก10ได้เลยใช่ไหมหลัก10มีตั้งแต่10 30 20แสดงว่าแต่ละตัวไม่เท่ากันเราสามารถนำมาเรียงได้เลยก็คือ12มันจะทำไมน้อยที่สุดเพราะ10นะ12มันน้อยที่สุด แล้วก็มากที่สุดคือใคร35นั่นเองเพราะเลข3มันเยอะที่สุด35มากที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะเรียงลำดับจากน้อยไปหามากเมื่อกี้เราได้หัวได้ท้ายแล้วเนาะน้อยสุดคือ12ใช่ไหมมากสุดคือ35ตรงกลางก็คือ28นั่นเองนักเรียนก็สามารถเรียงได้ว่า12 28 35นั่นเองดังนั้น การเรียงลำดับตัวต่อนักเรียนรู้แล้วใช่ไหมตัวต่อ เพราะฉะนั้นได้ยังไงคือ เรียงจากน้อยไปมากก็คือเอาตัวเลขนั้นมาแล้วก็เติมคำว่าชิ้น12ชิ้น28ชิ้นและ35ชิ้นนะอันนี้ก็ให้นักเรียนเรียงลำดับนะวิธีการดูก็ดูเหมือนกันดูที่หลัก10ก่อนนะทบทวนอีกทีนะนักเรียนดูหลัก10ก่อนนะถ้าหลัก10เลขอะไรเนี่ย10 30 20ตัวไหนน้อยที่สุดนักเรียนก็เอามาขึ้นก่อนตัวไหนมากสุดนักเรียนก็ไปไว้ท้ายใช่ไหมคะ12น้อยสุดนักเรียนไว้หน้า 35 มากสุดนักเรียนไว้ข้างหลัง แล้วก็ตัวที่เหลือนักเรียนเป็นตรงกลาง นักเรียนก็ใส่ตรงกลางนะ อันนี้เราเรียกว่าการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนั่นเอง สำหรับหน้านี้เราจะเรียงจากมากไปหาน้อยมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะ เขาบอกว่า เรียงลำดับ 51 94 96 87 จากมากไปหาน้อย ในหน้านี้มีเลขทั้งหมด 4 ตัวใช่ไหม4 ชุดนะเขาเรียกว่า 4 ชุด ก็คือ 51 94 96 87 นักเรียนมาดูวิธีการดู 50 ใช่ไหมนี่มากไปหาน้อยครูเน้นอีกทีมากไปหาน้อย5 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเป็น 50 ต่อไป 94 9 เป็นเลขโดดในหลัก 10 เพราะฉะนั้น 9 มีค่าเป็น 90 ต่อไป 96 เลขโดดในหลัก 10 คือ 9 นั่นเอง 9 ในหลัก 10 ก็คือ 90 ต่อไป 87 8 เป็นเลขโดดในหลัก 10 เพราะฉะนั้น 8 มีค่าเป็น 80 ทีนี้นักเรียนเห็นแล้ว 50 90 90 80 ตัวไหนน้อยที่สุดคะ50 น้อยที่สุดก็คือ 51 นั่นเอง เพราะเราดูที่หลัก 10 ก่อน เราก็เอามาได้เลย 51 จะเป็นตัวที่น้อยที่สุด อ้าว ทีนี้เกิดปัญหาแล้ว ใช่ไหม เพราะว่าหลัก 10 มันมีตัวเท่ากันอยู่ 2 ตัวคือ 94 กับ 96 นั่นเอง ตัวไหนมันจะมากที่สุดล่ะ เราก็ต้องทำไม ถ้าหลัก 10 มันทำไมกัน เท่ากัน เราก็ต้องไปดูที่หลักอะไรคะ หลักหน่วยนั่นเองใช่ไหม เพราะฉะนั้น 90 เท่ากัน เราไม่รู้จะตัดสินยังไง เราก็ไปดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยเลข 4 94 เพราะฉะนั้น 4 ก็ในหลักหน่วยใช่ไหม มีค่าเป็น 4 ต่อไป 6 เป็นเลขโดดในหลักหน่วย เพราะฉะนั้น 6 ก็มีค่าเท่ากับ 6 นะ เห็นได้ว่าอะไรคะ อะไรมากกว่า 96 มันต้องมากกว่า 94 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเลข 6 มันมากกว่าเลข 4 เพราะว่าหลัก 10 มันเท่ากัน ก็ไปดูที่หลักหน่วย ทีนี้เราเรียงลำดับได้ยังนะ เรียงได้แล้วเนาะ 96 ก็ต้องมาเป็นที่ 1 เพราะมากที่สุดใช่ไหมคะ แล้วก็ ตัวที่น้อยที่สุดก็คือ 51 เพราะฉะนั้นตรงกลางก็คือ 94 แล้วก็มา 87 นั่นเองใช่ไหม เราก็ต้องค่อยๆเรียงไปนะนักเรียน หาตัวมากก่อน แล้วก็หาตัวน้อยสุดก่อน แล้วก็ค่อยมาเรียงลำดับตัวข้างในที่เหลือ สำหรับหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเรียงลำดับ 35 21 72 39 จากน้อยไปมากและจากมากไปน้อยนะเมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้วเนาะวิธีการเราต้องดูเลขอะไรก่อนหลักอะไรก่อนคะหลัก10ใช่ไหมเราดูที่หลัก10ก่อนถ้าหลัก10มันมากเราก็ไม่ต้องไปดูหลักหน่วยแต่ถ้าหลัก10มันเท่ากันเราก็ต้องไปดูที่หลักหน่วยอ่ะทีนี้มาดูอ่ะมี35 21 72 39เรียงจากน้อยไปมากและจากมากไปน้อยนักเรียนดูที่หลัก10ก่อนวิธีการดูวิธีการดูนะ หลัก10ตัวเลข35หลัก10ก็คือ30ใช่ไหมตัวต่อไป20ตัวต่อไป70ตัวต่อไป30เพราะฉะนั้นนักเรียนเห็นหรือยังว่าอะไรเยอะที่สุดอันไหนมากสุดในหลัก10ก็คือ อะไรมากสุดก็คือ72นั่นเองใช่ไหมคะ72มันจะมากที่สุด อะไรน้อยที่สุด น้อยที่สุดในที่นี้ก็คืออะไรดูที่หลัก10น้อยสุดก็คือ20เพราะฉะนั้นตัวที่น้อยที่สุดก็คือ21นั่นเองเพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้แล้วเนาะมากสุดคือ72น้อยสุดคือ21อ้าวแล้วตัวตรงกลางล่ะตรงกลางมี30อยู่2ตัวใช่ไหมคะเข้าเลยเมื่อกี้30 2ตัว ถ้าหลัก10มันทำไมกัน เท่ากันเราต้องไปดูที่หลักอะไรคะหลักหน่วยเพราะฉะนั้น35 5อยู่ในหลักหน่วยกับ39 9อยู่ในหลักหน่วยตัวไหนมากกว่ากัน ก็ต้อง39มากกว่าทีนี้เรามาเรียงลำดับได้แล้วเนอะ จากมากไปน้อยก็คือ72ใช่ไหมเมื่อกี้ครูบอก72มากสุดไว้ข้างหน้า21ไว้ข้างหลัง เสร็จและ39มามากกว่า แล้วก็มา35รองลงมาเราก็มาใส่ใช่ไหม ทีนี้ ก็ง่ายแล้วพอเราได้มากกว่าใช่ไหมมากไปหาน้อยเราก็จะเรียงจากมากไปหาน้อยพอเราทำ เรียงลำดับจากน้อยไปมากเราก็เอาอีตัวข้างหลังมาใส่แทนเนอะสลับกันใช่ไหมเอา21มา35 39แล้วก็72นั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นการเรียงลำดับจำนวนนะคะ สำหรับวันนี้ก็เราก็เรียนกันมาครบแล้วนะ การเปรียบเทียบและการเรียงลำดับทีนี้การบ้านของนักเรียนก็คือ การบ้านของนักเรียนแบบฝึกหัดของนักเรียนวันนี้ก็คือ หน้า 57 ไปจนถึง 62 นะครูทำตัวอย่างแล้วใกล้เคียงกับ แบบฝึกหัดนะแต่จะเปลี่ยนตัวเลขเท่านั้นเองนะนักเรียนก็จะต้องทำแบบฝึกหัดตั้งแต่หน้า 57 ไปจนถึง 62 นะค่อยๆทำไม่ยากเลยนักเรียนค่อยๆทำไปนะถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับมาดูคลิป ของครูก่อนแล้วก็กลับไปทำนะ โอเคพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ